สวัสดีค่ะ พบกันทุกวันทุกวันนะคะ วันนี้ก็พบกันอีกวันหนึ่งนะคะ วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ที่สามสิบแล้วนะคะ จะสิ้นเดือนแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่รักและเคารพของวรดานะคะ วันนี้เรามาพบกันอยู่ที่ตลาดนะคะ ยังไม่เสร็จสิ้นจากตลาดเราก็มาถือโอกาสรีวิวเมื่อคืนเราได้รีวิวอยู่ที่บ้านมีสินค้าดีๆนำเสนอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หลายหลายหลายคนนะคะ ที่ท่านเข้ามาทักเข้ามาอุดหนุนวรดาในวันอันนี้ก็เยอะแยะมากมายนะคะวรดากราบขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ ขอบคุณค่ะ ท่านใดที่เข้ามาดูมาชมในของวรดาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ และวันนี้ในคลิปนี้เป็นคลิปที่หนึ่งของวันนี้วรดาก็จะมารีวิว ผ้าชุดนะคะ ผ้าชุดสวยสวยงามนะคะ ผ้าชุดสวยงามสำหรับไปตัดนะคะ ตัดเสื้อผ้านะคะ ในงานบุญงานแต่งงานบวชนะคะ งานบุญงานแต่งงานบวชได้ทุกทุกคนเลยนะคะ จะมารีวิวโปรโมชั่นในเทศกาลตรุษจีนกำลังเดินเข้ามานะคะ จะมายกให้พ่อแม่พี่น้องในราคาพิเศษพิเศษสุดๆเลยนะคะ ยกไปเลย อันนี้เป็นผ้าสีบานเย็นนะคะ สวยงามนะคะ เอฟ ซี ค่ะ สวยจริงๆนะคะ เอฟ ซี ค่ะ วรดาเพิ่งได้มาชุดเดียวเท่านี้นะคะ ชุดเดียวเท่านี้ไม่มีตำหนินะคะ สีสันสวยงามสวยจริงๆนะคะ วรดาขายพิเศษโปรโมชั่นในช่วงตรุษจีนนะคะ เพียงชุดละ หนึ่งพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทขายพิเศษให้ เอฟ ซี นะคะ โปรโมชั่นช่วงตรุษจีนนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ไม่ขายถึง พันสี่ พันแปดร้อย เหมือนเขานะคะ สวยดูดูสีนะคะ สีสดใสนะคะ อันนี้ลายนะคะ อันนี้ท่อนลายสีสีตรงแดงนี่จะเข้มนิดนึงนะคะ เอฟ ซี ดูดีๆนะคะ แต่ท่อนท่อนสีนี้ก็จะมีสีสันนะคะ สไลด์นะคะ สไลด์เป็นสีนี้นะคะ เอฟ ซี ค่ะดูดีๆนะคะ สีงามตัดตกแต่งกันได้หมดทุกสีเลยนะคะ งามนะคะหนึ่งคูณสี่เมตรนะจ๊ะ แต่เราพิเศษให้เลยนะคะ เพียงชุดละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ วรดาพิเศษ แต่ถ้าผ้าชุดอันนี้จะส่ง อ่ารอบละห้าสิบบาทนะคะ เพราะว่าเป็นมันหนักมากนะคะ เอฟ ซี ค่ะ สวยนะคะ number หนึ่งนะคะ เอฟ ซี ค่ะ number หนึ่งนะคะ วรดายกให้เลยนะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาท มีชุดเดียวเท่านี้นะคะ มีชุดเดียวเท่านี้นะคะ number หนึ่งนะคะ วรดาจะยกให้เลยนะคะ สวยนะคะ เอฟ ซี ค่ะ number หนึ่งนะคะ สีงามงามงามสดใสนะคะ number หนึ่งนะคะ เอฟ ซี ค่ะ สวยสดใสนะคะ number หนึ่งสวยงามนะคะ สวยงาม หนึ่งพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ขายพิเศษโปรโมชั่นให้ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ โปรโมชั่นนะคะ เพียงชุดละ หนึ่งพัน นะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ค่ะ พิเศษให้เลยนะคะ พิเศษนะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ของไม่มีตำหนิของสวยงามมากนะคะ เอฟ ซี ค่ะ มีเพียงชุดเดียว number one นะคะ number one นะคะ มีเพียงชุดเดียวนะคะ ชุดละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ใครมาก่อนได้ก่อนนะคะ ใครทักก่อนได้ก่อน ใครโอนเงินก่อนได้ก่อนนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ชุดละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ พิเศษสวยงามจริงๆนะคะวรดาจะไม่ยกหมดผืนนะคะเพราะว่ามันหนักมากมากนะคะ เอฟ ซี ค่ะหนักจริงๆนะคะแล้วก็อันนี้ก็ยังมีนะคะสีสวยงามนะคะ อันนี้เป็นสีทองนะคะสีทองมุกนะคะลายเอสลายพระราชทานนะคะจริงๆตัวนี้ขายไม่ได้นะคะราคานี้แต่วรดาก็อยากแบ่งปันให้ เอฟ ซี นะคะเพียงชุดละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะแบ่งปันให้ เอฟ ซี นะคะสวยงามนะคะเป็นผ้าชุดเหมือนกันนะคะหนึ่งคูณสี่เมตรนะคะสวยงามนะคะสวยงามนะคะ เอฟ ซี ค่ะหนึ่งคูณสี่เมตรนะคะหนึ่งคูณสิบเมตรผ้าชุดนะคะอันนี้ number สองนะคะ เอฟ ซี ค่ะ number สองนะคะวรดาก็พิเศษโปรโมชั่นในช่วงตรุษจีน ราคาชุดละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะสวยงามนะคะเนื้อแน่นมากนะคะเป็นผ้าดักแด้นะคะตัวนี้ผ้าดักแด้นะคะสวยงามตัดแล้วไม่มีหดนะคะรับประกันสวยงามนะคะ ชุดละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ชุดละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะสวยงามนะคะใครสนใจแคปหน้าจอนะคะแคปหน้าจอโทรหาวรดาได้นะคะขอให้ท่านดู อี พี ก่อนนะคะแล้วก็ดู number ตามท้ายนะคะท่านจะดูได้ง่ายๆนะคะ เอฟ ซี ค่ะชุดละ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่าส่งห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะต่อรอบนะคะ เอฟ ซี ค่ะต่อรอบนะคะอันนี้เป็นชิ้นใหญ่นะคะสวยงามนะคะ โอเคนะคะผ่านไปแล้วนะคะวรดาก็จะยกให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี งามๆเลยนะคะตัวนี้ก็สวยนะคะ อันนี้สีเขียวมุกนะคะเรียกว่าเป็นเขียวมุกอมน้ำตาลนะคะ เอฟ ซี ค่ะหนึ่งคูณสี่เมตรเหมือนกันนะคะในราคาพิเศษโปรโมชั่นเหมือนกันนะคะชุดละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ เอฟ ซี สวยงามนะคะพื้นใหญ่หนางามดูอันนี้คือเป็นผ้าพื้นด้านในนะคะสีงามงามนะคะเป็นเขียวมุกนะคะเขียวมุกสวยงามจริงๆนะคะเขียวมุกนะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะเขียวมุกนะคะ เอฟ ซี ค่ะ สีด้านในเป็นเขียวมุกนะคะสวยนะคะตัดนี่งามมากนะคะสีงามงามเหมือนผ้าไหมเลยนะคะ number สามนะคะ เอฟ ซี ค่ะ number สามนะคะ number สามนะคะชุดละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะพี่น้องค่ะชุดละ หนึ่งพันสามร้อย บาทพิเศษพิเศษให้เลยนะคะท่านใดมาก่อนได้ก่อนนะคะ เอฟ ซี ค่ะสวยงามมากนะคะ ราคาชุดละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ เอฟ ซี ค่ะมีพิเศษให้เลยนะคะมีพิเศษให้เลย มีพิเศษให้สุดๆเลยนะคะ เอฟ ซี ค่ะช่วงเทศกาลของวันตรุษจีนนะคะ ตรุษจีนเดี๋ยวอีกหน่อยก็เป็นวันวาเลนไทน์วรดาก็มีพิเศษให้เรื่อยๆนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ชุดละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ แล้วตัวนี้เราก็มีพิเศษนะคะ พิเศษอันนี้เคยมาแล้วนะคะแต่หมดไปแล้วมาเที่ยวก่อนก็มีลายเอสมาด้วยนะคะแต่ลายเอสขายไปหมดทุกชุดแล้วนะคะเหลือชุดเดียวสีเขียวนี่เอ้ยสีแดงนะคะ แดงสวยงามนะคะแดงแดงร่ำแดงรวยนะคะแดงร่ำรวยแรงโชคชัยตรุษจีนนะคะแล้วก็เอาไปตัดใส่ควบคู่กับวันวาเลนไทน์ได้นะคะนะคะสวยงามนะคะขายโปรโมชั่นพิเศษนะคะชุดละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ เอฟ ซี ค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอขอให้พ่อแม่พี่น้องแอดไลน์เข้ามาเลยนะคะ ชุดละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะคะ แคปหน้าจอจงไว้วางใจร้านวรดาผ้าคามนะคะ มีสินค้ามากมายมาให้ท่านนะคะ สินค้าของเรามีตลอดสินค้าของเราดีใหม่มาตลอดนะคะ ถ้าอันไหนของเก่าของตกค้างของมีตำหนิวรดาก็จะแจ้งให้ท่านทราบตามความเป็นจริงนะคะ เอฟ ซี ค่ะ แต่ชุดที่วรดายกขึ้นมาไม่มีตำหนินะคะ แต่วรดาก็โปรโมชั่นให้ท่านนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ชุดละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ สวยงามนะคะ ดูทางเชิงยิ่งงามนะคะ เอฟ ซี ค่ะ งามงามงามเห็นไหมคะ ทางเชิงก็สวยนะคะ สวยสุดๆเลยนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ชุดละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ เอฟ ซี ค่ะ สวยงามนะคะ ต่อมาก็เป็นอันนี้นะคะ ชุดนี้นะคะ ชุดนี้ปกติจะขายไม่ได้นะคะ เพราะเป็นเป็นผ้าชีกวางนะคะ ชีกวางอันนี้ต้องขายชุดละ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ แต่เรา ให้พิเศษ เอฟ ซี นะคะ ในราคาลดหลั่นเลยนะคะ ชุดละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ลดหลั่นให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะ หนึ่งคูณสามเมตร เอ้ย หนึ่งคูณสี่เมตรนะคะ เอฟ ซี ค่ะ พิเศษเลยนะคะ อันนี้เป็นสีบานเย็นสวยงามมากนะคะ ดูสีพื้นนะคะ อันนี้ดูสีในจริงๆตัวนี้ไม่ได้นะคะ ต้องขายพันหกแต่เรามาพิเศษให้พี่น้อง เอฟ ซี โปรโมชั่นไลน์เอสไลน์ขอไลน์พระราชทานนะคะ ลายครึ่งท่อนนะคะ เพียง หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ เอฟ ซี ค่ะ พิเศษพิเศษให้เลยจ้า พิเศษพิเศษชุดละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ อันนี้ก็คือโปรโมชั่นให้เหมือนกันนะคะ เป็นโปรแล้วนะคะ ชุดนี้ก็เป็นโปรแล้วนะคะ เป็นโปรแล้วนะคะ จากราคา พันแปด พันเก้า สองพัน ไม่ขายนะคะ ขายเพียง หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ โปรนะคะ โปรพิเศษนะคะ โปรพิเศษช่วงเทศกาลนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ช่วงเทศกาลตรุษจีนแล้วนะคะ ปีใหม่ก็ผ่านมาแล้วนะคะ เป็นเทศกาลตรุษจีนนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ดูดีๆงามนะคะ สวยจริงๆ สวยจริงๆ สวยเท่สวยวานะคะ เอฟ ซี ค่ะ สวยจริงๆนะคะ ชุดละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ เอฟ ซี ค่ะ พิเศษเลย พิเศษให้ เอฟ ซี มากมายเลยนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ช่วงนี้เรามีเทศกาลใหม่ๆมาเรื่อยๆ วรดาก็พิเศษให้ใหม่ๆเลยนะคะ และต่อมาเราก็มีอันนี้นะคะ เรียกว่าเป็นชุดก็ได้นะคะ เรียกว่าเป็นชุดก็ได้นะคะ อันนี้เป็นสีลายทั้งหมดนะคะ สีลายนะคะ อันนี้เรียกว่าเป็นชุดก็ได้นะคะ มีทั้งหมดสี่เม็ดนะคะ ลายเดียวกัน อันนี้เพียง ปกติเราขายผืนเดียวเจ็ดร้อยห้าสิบนะคะ ตัวนี้แต่อันนี้เราก็โปรให้นะคะ ชุดนี้นะคะ พันสี่ร้อย นะคะ ตกผืนละเจ็ดร้อยนะคะ หรือท่านต้องการหนึ่งผืนก็ได้นะคะ วรดาแบ่งให้นะคะเจ็ดร้อยบาทนะคะ อันนี้คือถือว่าโปรนะคะ ปกติต้องขายเจ็ดร้อยห้าสิบนะคะ รุ่นนี้นะคะ วรดาโปรให้นะคะ เอาทั้งชุดก็สวยนะคะ สวยงามหรูนะคะ ไปตัดเป็นชุดนะคะ ตัดชุดแสกก็งามเห็นไหมคะ ตัดชุดแสกลงทางนี้สวยนะคะ สวยสวยจริงๆนะคะ สวยงามนะคะ สีเทานะคะ อันนี้เป็นผ้าสองตะกอเนื้อแน่นนะคะ เนื้อเรียบงามนะคะ เอาผืนเดียวก็ได้นะคะ แต่ถ้าเรารับทั้งชุดนี้นะคะ เรียกว่า หนึ่งคูณสี่เมตรนะคะหนึ่งคูณสี่เมตรนะคะ สวยงามนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ พิเศษเลยนะคะ หรือท่านต้องการผืนเดียวก็แบ่งให้นะคะเจ็ดร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี ค่ะ สวยสุดๆเลยนะคะ แบ่งให้ก็ได้นะคะ เอาทั้งหมดก็ดี เพราะว่าเราจะได้ตัดเป็นชุดเลยนะคะ ตัดเสื้อคลุมก็สวย ตัดกางเกงก็สวยนะคะ แต่ถ้าวรดาเอาไปตัดวรดาก็จะตัดกางเกงและเสื้อคลุมมาขายงามค่ะ เป็นชุดเลยนะคะ ตัดมาเป็นชุดนี่สวยจริงๆนะคะ ตัดเสื้อคลุมก็ตัดลายอย่างนี้นะคะ เอฟ ซี ค่ะ ลายอย่างนี้นะคะ ลงไปอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ตัดกางเกงนะคะ กางเกงแล้วก็ตัดลงไปอย่างนี้นะคะ ตกตัดลายเสียบลงไปอย่างนี้นะคะ สวยนะคะ สวยงามนะคะ ชุดละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ตกพื้นละเจ็ดร้อยพิเศษ ท่านจะเอาผืนเดียวก็ได้ วรดายินดีจะตัดให้เลยนะคะ สวยนะคะ สีเทานะคะ สีเทา ผ้าสองตะกอเนื้อแน่นนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ท่านใดสนใจแคปหน้าจอเข้ามานะคะ สีเทาบอกเลยว่าคือสีเทานะคะ สีเทานะคะ เอฟ ซี ค่ะ สีเทาค่ะ โอเคนะคะ ในคลิปนี้เราก็มีผ้าชุดนะคะ สวยๆ งามๆ ราคาพรีเมียม ราคาพิเศษ มาฝากมาต้อนให้พ่อแม่พี่น้องของเราทุกคนนะคะ ขอให้ท่านดู ท่านชอบอะไรก็รีบแท็กมาหาวรดาผ้าคามนะคะ เมื่อวานวรดาก็ลงไปหลายคลิปนะคะ ทั้งเสื้อคลุมและเสื้อไม่คลุม แต่กางเกงวรดาบอกเลยนะคะ ที่วรดารีวิวเมื่อคืนนี้หมดไปทุกตัวแล้วนะคะ กางเกงหมดทุกตัวแล้วนะคะ กระโปรงก็ยังพอมีนะคะ อันไหนที่หมดวรดาก็บอกว่าหมดเลยนะคะ อันใดที่เหลือท่านก็ทักมานะคะ วรดาสามารถถ่ายรูปให้ท่านดูได้นะคะ ในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรที่จะมากมายแล้วนะคะ ขอฝากให้พ่อแม่พี่น้องเข้ามาดูมาชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วรดาผ้าคามด้วยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งขอให้ท่านดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ และช่องทางของเราก็มีเหมือนเดิม เช่นเคยมีอยู่สี่ช่องทางนะคะ หนึ่งหน้าร้านปกตินะคะ สองช่อง YouTube สามเพจ สี่ Facebook นะคะ Facebook ก็วรดาตาทิพย์นะคะ ท่านสามารถเข้ามากดไลค์กดแชร์หรือมาซื้อสินค้าในนั้นได้นะคะ ขอบพระคุณทุกๆคนที่เข้ามาอุดหนุน ขอบพระคุณที่โทรมาเยี่ยม ขอบพระคุณทุกคนที่ให้ความ ปรึกษากับวรดาผ้าครามหลายๆเรื่องหลายๆแม่หลายๆคนนะคะโดยที่วรดาไม่เอ่ยนามนะคะเพราะว่าหลายคนหลายคนคิดหลายคนอ่านนะคะเราไม่สามารถจะพูด ให้คันได้นะคะได้แต่ขอบพระคุณทุกๆท่านให้ความแนะนำกับวรดาผ้าครามนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ